เด็กหญิง นิยาย
ขอจุดธูปหาสามีสักคน บทที่ 3 ฮูหยินหลิงกัวกงเองก็ลอบมองด้วยเช่นกัน มองไปพลาง ภาคภูมิใจไปพลาง อาถานแห่งสกุลหมิง มีชื่อเสียงดีงามเป็นเลิศ ในหมู่คุณหนูในเมืองหลวง รูปโฉม ชาติตระกูล กิริยามารยาท ฝีมือการบรรเลงศิลป์ แต่ละอย่างล้วนยอดเยี่ยมโดดเด่น นิสัยใจคอเองก็สงบเสงี่ยมเรียบร้อย ทั้งชวนให้สามีรักใคร่ ทั้งพาออกหน้าออกตาได้ ช่างหาได้ยากยิ่ง เคราะห์ดีที่มั่นหมายไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ หาไม่แล้วจะต้องมีหลายตระกูล พากันแย่งสู่ขอเป็นแน่ แต่บุตรชายตัวปัญหาของนางนั้น พอคิดถึงตรงนี้ นางก็เหลือบมองไปด้านหลังปราดหนึ่ง บังเอิญเห็นหญิงสาวนางหนึ่งกำลังประคองถ้วยชาอย่างชดช้อยบอบบาง จึงอดทอดถอนใจในใจมิได้ว่า แม้จะเป็นหลานสาวของตน แต่เอาออกหน้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ ไม่รู้เช่นกันว่าจะปิดบังเรื่องนี้ไปได้อีกนานเพียงใด ยามจิ้งอันโหปฏิบัติหน้าที่ครบตามกำหนดเวลา เดินทางกลับมารายงานสถานการณ์ที่เมืองหลวง การแต่งงานของทั้งสองตระกูลก็จะต้องเริ่มกำหนดฤกษ์ยาม ถ้าหากอยากจะแต่งอาถรรพ์แห่งสกุลหมิงเข้าจวนอย่างราบรื่นไร้อุปสรรค เรื่องนี้นางคงต้องรีบวางแผนเสียแต่เนิ่นๆ ทุกคนที่อยู่ในตำหนักต่างคนต่างคิดเรื่องของตนเองทว่าฉากหน้ากลับแสดงท่าทีนิ่งเงียบพินอบพิเทาออกมาเหมือนกันทั้งหมด ความเงียบงันนี้ดำเนินต่อไปจนกระทั่งขันทีตะโกนก้องด้วยเสียงเล็กแหลมว่า ฮองเฮาเสด็จ ทุกคนถึงเก็บงำความคิดเอาไว้แล้วลุกขึ้นยืนถวายบังคมไปทางจางฮองเฮาอย่างพร้อมเพรียงกัน ถวายบังคมฮองเฮา ขอฮองเฮาทรงพระเกษมสำราญ ลุกขึ้นเถิด น้ำเสียงของจางฮองเฮาค่อนข้างอ่อนโยนนุ่มนวล ทั้งยังดูเหมือนแฝงแววขบขันอยู่สามส่วน เชิญทุกคนเข้าวังมาร่วมเทศกาลซั่งหยวนวันนี้ ก็แค่อยากจะให้มาสนุกสนานกัน ทุกคนนั่งลงเถิด ไม่ต้องเคร่งพิธีการ ถึงแม้จะกล่าวเช่นนี้ แต่คนที่กล้านั่งลงไปเต็มก้น โดยไม่เคร่งพิธีการจริงๆ กลับไม่มีใครสามารถมีชีวิตออกไปจากตำหนักฉางหมิงแห่งนี้ได้ ทุกคนยอบกายคารวะอย่างพร้อมเพรียง พร้อมขานตอบว่าเพคะ แล้วถึงค่อยนั่งลงอย่างสุภาพเรียบร้อย แต่ไรมาลำดับขั้นตอนของงานเลี้ยงในวังนั้น ซับซ้อนยิบย่อย แม้ว่าจางฮองเฮาจะลดพิธีการที่ไม่จำเป็นไปบ้างแล้วบางส่วน แต่กว่าจะดำเนินแต่ละขั้นตอนเสร็จสิ้น อาหารรสเลิศที่เตรียมไว้ แบ่งให้ทุกคนกิน ก็เย็นชืดสนิทหมดแล้ว สตรีสูงศักดิ์ทั้งหลาย ต่างก็กินกันคนละคำสองคำ พอเป็นพิธี คอยรักษาท่วงท่าภูมิฐานสง่างามเอาไว้ อยู่ตลอดเวลา ภายในตำหนักมีเสียงเครื่องดนตรีขับขานบรรเลง นางรำเริงระบำอ่อนช้อยงดงาม ราชนิกูลหญิงที่อยู่ด้านหน้า พูดคุยบอกเล่าเรื่องสนุกสนุกในเมืองหลวง ให้จางฮองเฮาฟังเป็นระยะระยะ บางครั้งก็มีเสียงหัวเราะเบาๆ ดังแว่วมาจากด้านหลัง บรรยากาศถือว่าผ่อนคลายสำราญใจยิ่ง พองานเลี้ยงดำเนินมาถึงครึ่งทาง ขันทีก็เดินมาถ่ายทอดคำพูด ที่ข้างกายจางฮองเฮาอย่างรีบร้อน ไม่รู้เช่นกันว่านำความเรื่องใดมากราบทูล หลังจากจางฮองเฮากำชับสั่งสองสามประโยค ก็มีคนจัดที่นั่งตรงตำแหน่งประธานเพิ่มอีกสองที่อย่างคล่องแคล่วว่องไว แม้ทุกคนจะไม่ได้หันไปมองตรงๆ แต่ทุกคนก็รู้ดีแก่ใจว่าในที่สุดงานเลี้ยงที่กินอาหารไม่รู้รสนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงสำคัญเสียที เป็นอย่างที่คาดการไว้ไม่มีผิด ความคิดนี้ของแต่ละคนเพิ่งจะผุดขึ้นมา ก็มีขันทีถ่ายทอดคำพูดออกไปด้านหลังอย่างต่อเนื่องว่า ฮ่องเต้เสด็จ หมิงฐานกำลังคิดเรื่องงานแต่งงานกับจวนหลิงกัวกงอยู่คนเดียว ครั้นได้ยินเสียงนี้ก็รีบเก็บความคิดวอกแวกของตนเอาไว้ทันที จากนั้นลุกขึ้นถวายบังคมไปข้างหน้าพร้อมกับคนอื่นๆ ในตำหนักเปล่งเสียงทรงพระเจริญหมื่นปี ดังกึกก้องกังวาน ฟังดูคล้ายกับมีเสียงก้องสะท้อนไปมา ในพื้นที่อันกว้างขวางแห่งนี้ กระทั่งเสียงก้องสงบลง ผู้ที่อยู่บนตำแหน่งประธาน ถึงค่อยเปล่งเสียงออกมาอย่างนุ่มนวล แต่ไม่สูญสิ้นความน่ายำเกรงว่า ลุกขึ้น หมิงฐานลุกขึ้นอย่างรู้สึกประหลาดใจ พระสุรเสียงของฝ่าบาทเยาว์วัยกว่าที่คิดเอาไว้ไม่น้อย เช่นนั้น ติ้งเป่ยอ๋องที่เป็นญาติผู้น้องของฝ่าบาทจะไม่เยาว์วัยยิ่งกว่าหรือ กระทั่งนั่งลงเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ยินจางฮองเฮากล่าวอารัมภบทว่า ชัยชนะครั้งใหญ่ที่ตงโจวเมื่อเดือนก่อน เป็นความปลาบปลื้มปิติของแคว้นต้าเซียนพวกเรายิ่ง ประจวบเหมาะกับที่วันนี้ฝ่าบาททรงเชิญเหล่าขุนนางมาเลี้ยงฉลองให้แก่ติ้งเป่ยอ๋องที่ตำหนักหงอันพอดีข้าเลยคิดว่าถึงแม้พวกเราจะเป็นสตรีแต่ก็ควรจะคารวะให้แก่ยอดบุรุษแห่งแคว้นต้าเซียนเช่นกันดังนั้นจึงได้เชิญฝ่าบาทและติ้งเป่ยอ๋องมาจากตำหนักหงอันเป็นพิเศษ ทุกคนนิ่งเงียบกันไปราวๆหนึ่งอึดใจก็มีคนพูดเปิดขึ้นเสียงชื่นชมขานรับจึงดังขึ้นเรื่อยๆไม่ขาดสายหมิงถานรู้ดีว่าสตรีสูงศักดิ์ในเมืองหลวงไม่ว่าจะพูดจะทำอันใดต้องอ้อมค้อมไม่โผงผางแต่คิดไม่ถึงว่าการแสดงออกในวังหลวงกลับต้องอ้อมค้อมวกวนยิ่งกว่า81ตลบทั้งที่เป็นการดูตัวพระชายาแท้ๆแต่ก็ยังจะอ้างว่าเป็นการฉลองชื่นชมอันใดนั่น นางนั่งอยู่ห่างไกลยิ่งกรอบกับไม่สามารถจ้องมองพระพักตร์ตรงๆได้ หางตานางจึงเหลือบเห็นคนทั้งสามซึ่งอยู่บนตำแหน่งประธานเป็นเพียงก้อนสีพร่ามัวเท่านั้นขณะที่นางกำลังคิดว่าติ้งเป่ยอ๋องผู้นี้เป็นใบ้ใช่หรือไม่ผู้คนสรรเสริญคารวะสุราให้เช่นนี้กลับไม่พูดไม่จาเลยสักคำทันใดนั้นเสียงสตรีอ่อนหวานหยดย้อยอันคุ้นเคยก็ดังขึ้นจากฝั่งตรงข้ามอย่างไม่ทันตั้งตัว ได้ยินมานานแล้วว่าท่านอ๋องอายุเพียงแค่วัยรวบผมก็นำกำลังทหารชั้นยอด 3,000 นายต้านชนเผ่าป่าเถื่อนทางเหนือ 30,000 นายได้สร้างคุณูปการใหญ่หลวงให้แก่แคว้นต้าเซียนหม่อมฉันนับถือชื่นชมท่านอ๋องมาหลายปีแล้ววันนี้ได้พบเจอตัวจริงนับว่าเป็นโชคดีอย่างสูงหม่อมฉันขอถวายบทเพลงเมฆาเหนือธาราแก่ท่านอ๋องเป็นบุตรสาวคนรองในภรรยาเอกของเฉิงเอินโหกู้จิวโหรจวนเฉิงเอินโหไม่กลัวผู้คนครหามาแต่ไหนแต่ไรก่อนหน้านี้ก็มีบุตรสาวคนโตในภรรยาเอกอย่างอุ้ยกุ้ยเฟยที่ถูกข้าหลวงตรวจตราตำหนิกล่าวโทษกลางท้องพระโรงว่าเป็นนางมารจิ้งจอกใช้มารยายั่วยวนฮ่องเต้บัดนี้ยังจ้องจะเอาตำแหน่งพระชายาของจวนติ้งเป่ยอ๋องอีกครั้นกล่าวคำชื่นชมนับถือจบเครื่องดนตรีก็ถูกตระเตรียมเสร็จสรรพ กู้จิ่วโหรยิ้มพริ้มเพราพลางก้มย่อกายคารวะสุดท้ายก็กล่าวอย่างถ่อมตัวว่า หม่อมฉันมิได้เก่งกล้าสามารถจำต้องแสดงความไม่น่าดูชมให้เห็นแล้วหมิงฐานฝึกเรียนฉินมาตั้งแต่เยาว์วัยได้รับการสั่งสอนจากอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงในเมื่อมีคนอยากจะแสดงฝีมือบรรเลงฉินต่อหน้านางนางก็นึกสนใจใคร่รู้อยู่บ้างว่าอีกฝ่ายจะสะกดสายตาทุกคนได้อย่างไรแต่น่าเสียดายที่นางไม่มีวาสนาได้ฟังเสียงหวานเยิ้มด้านหน้าเพิ่งจะสิ้นสุดลงบุรุษในชุดผ้าดิ้นสีดำที่อยู่ตรงตำแหน่งประธานก็เอ่ยตัดบทอย่างเย็นชาว่า รู้ว่าไม่น่าดูก็ไม่ต้องแสดง ในชั่วอึดใจนั้นในตำหนักเงียบกริบจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงเข็มตกหมิงฐานนึกว่าตนเองฟังผิดไปถึงแม้ติ้งเป่ยอ๋องผู้นี้จะได้รับความไว้วางใจจากฮ่องเต้และกุมอำนาจล้นฟ้าไว้ในมือแต่ดีร้ายอย่างไรกู้จิ่วโหรก็เป็นบุตรสาวภรรยาเอกของเฉิงเอินโหพูดจาเช่นนี้ออกมาจะก้าวร้าวไร้มารยาทเกินไปหน่อยกระมังทว่าผ่านไปเนิ่นนานคนในตำหนักที่มีสิทธิ์กล่าวตำหนิอย่างผู้สูงศักดิ์ทั้งสองคนก็ยังไม่เอ่ยวาจาใดออกมาจางฮองเฮาไม่กล่าววาจาก็ถือว่าพอจะเข้าใจได้อย่างไรเสียอี้กุ้ยเฟยซึ่งเป็นพี่สาวแท้ๆของกู้จิ่วโหรก็สร้างปัญหาที่ตำหนักในให้นางไม่น้อยแต่กับฮ่องเต้เฉิงคังซึ่งโปรดปรานเอ็นดูอี้กุ้ยเฟยเสมอมากลับไม่แม้แต่จะพูดแก้สถานการณ์แม้แต่คำเดียวเอาแต่ดื่มสุราอย่างไม่สนใจผู้ใดราวกับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไม่เกี่ยวข้องอันใดกับพระองค์แม้แต่เศษเสี้ยวกระทั่งบุรุษในชุดผ้าดิ้นสีดำผู้นั้นเดินออกไปภายในตำหนักก็ยังเงียบสนิทไร้สรรพเสียงขันทีเพียงแค่โค้งกายทรงไม่มีผู้ใดกล้าขวางทางเขาก่อนจะมาร่วมงานเลี้ยงทุกคนคงไม่คาดคิดว่างานเลี้ยงในวังคราวนี้จะปิดฉากลงอย่างลวกๆเช่นนี้ ตอนออกจากวังมายังไม่ถึงปลายยามโหย่เลยด้วยซ้ำท้องนภายังไม่มืดดีถนนหลวงเพิ่งจะเริ่มจุดโคมไฟเท่านั้นหมิงฐานเหยียบแท่นรองเตรียมตัวจะขึ้นรถม้าทันใดนั้นก็ได้ยินคนตะโกนเรียกจากด้านหลัง อาฐานนางหันหน้ากลับไปเมื่อเห็นผู้มาเยือนชัดเจนก็อดคลี่ยิ้มออกมามิได้ ไปหมินหมินตะโกนเรียกเสร็จแล้ว เดิมคิดจะเดินเข้าไปหาทันที แต่ครั้นปะทะเข้ากับภาพหมิงฐาน หันกลับมาแย้มยิ้มอย่างเผลอไผล แสงโคมไฟเจิดจ้าที่กำลังสว่างไสวดวงแล้วดวงเล่าอยู่ด้านหลัง ดูคล้ายกับหม่นแสงลงในฉับพลัน ฟันขาวสะอาดดวงตาใสกระจ่าง ประดุจดังสายน้ำยามสาดฤดู ที่ส่องประกายวาวระยับ คิ้วเรียวบางๆ ริมฝีปากยกโค้ง เสมือนจันทราดาราดานศาสตร์ คนงามก็เป็นเช่นนี้ล่ะหนอ ไปหมินมินจ้องมองจนเหม่อลอยอยู่กับที่ครู่หนึ่ง สุดท้ายต้องให้บ่าวรับใช้ประจำกายสะกิดเตือน ถึงได้สติกลับคืนมา ไปหมินมินเป็นบุตรสาวคนโตของภรรยาเอกบ้านใหญ่จวนชางกัวกง เป็นญาติผู้พี่ของหมิงฐาน เนื่องจากอายุอานามใกล้เคียงกัน ใกล้ชิดสนิทสนมกันมาตั้งแต่เยาว์วัย ทั้งสองคนจึงเป็นสหายสนิทที่เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กจนโต ก่อนหน้านี้ตอนอยู่ที่ตำหนักฉางหมิง ที่นั่งของจวนชางกัวกงกับจวนจิ้งอันโหอยู่ในแถวซ้ายเหมือนกัน ทั้งสองคนจึงไม่ได้เห็นหน้ากันตรงๆ ยามนี้พอออกจากวัง ไปหมินมินจึงรีบมาตามหาอย่างไม่รอช้า นางเดินเข้ามาดึงตัวหมิงฐานเอาไว้อย่างสนิทชิดเชื้อ จากนั้นก็คารวะให้เผยซื่ออย่างว่องไว หมินหมิ่นคารวะท่านอาหญิงเจ้าค่ะ นางเป็นคนปากไวใจเร็ว ไม่ชอบพูดจาอ้อมค้อมวกวน พอคารวะเสร็จก็บอกจุดประสงค์ที่แวะมาออกไปโดยตรงทันที ท่านอาหญิง วันนี้เป็นวันเทศกาลซั่งหยวน ข้าไหว้วานพี่ชายให้จองห้องพิเศษริมแม่น้ำที่หอทิงอุ่ยเอาไว้ อยากจะเชิญอาถานไปร่วมชมโคมไฟกับข้า ท่านอาหญิงให้ข้ายืมตัวอาถานสักสองสามชั่วยามได้หรือไม่เจ้าคะ อาหญิงที่แท้จริงของไปหมินมินคือไปซื่อมารดาแท้ๆผู้ล่วงลับของหมิงฐาน ด้วยฐานะและอุปนิสัยของนาง การยอมเรียกเผยซื่อว่าท่านอาหญิง ถือเป็นการให้การยอมรับกับชื่อเสียงความมีจิตใจดีงามเปี่ยมเมตตาของเผยซื่ออย่างไม่ต้องสงสัย ยิ่งไม่ต้องพูดว่าในใจของเผยซื่อนั้นจะชื่นอกชื่นใจเพียงไร มีหรือจะไม่ยอมอนุญาต นางยิ้มแย้มพลางกล่าววาจาพอเป็นพิธี ครั้นแล้วก็สั่งให้บ่าวรับใช้คอยติดตามไปด้วย อีกทั้งยังกำชับสั่งลี่เอ้ออย่างละเอียดถี่ถ้วน ให้นางดูแลคุณหนูของตนเองให้ดีๆ ต้องยอมรับว่าเผยซื่อเป็นคนฉลาดคนหนึ่ง ในเมื่อไปหมินมินมิได้เอ่ยถึงเซินฮวาแม้แต่คำเดียว นางก็ทำเป็นลืมความรอบคอบเอาใจใส่ ในฐานะนายหญิงจวนโห ที่ควรมีไปได้อย่างถูกเวลา ไม่ได้เอ่ยคำพูดเกินควร อย่างเช่นให้เซินฮวาตามไปชมเรื่องสนุกสนุกด้วย อะไรทำนองนั้นเลย กระทั่งไปหมินมินพาหมิงฐานจากไปแล้ว เผยซื่อเองก็ไม่ได้รู้สึกกระอักกระอ่วนใจ เพียงแค่ทำเหมือนไม่มีเรื่องใดเกิดขึ้น หันมาพูดเรื่องบัวลอยสีสันต่างๆ ที่ในจวนได้ตระเตรียมเอาไว้วันนี้กับเซินฮวาด้วยใบหน้าเปี่ยมรอยยิ้ม ระหว่างทางมุ่งหน้าไปยังหอทิงอุยไปหมินหมินชื่นชมว่าไฉนเผยซื่อถึงได้วางตัวดีเช่นนี้อยู่พักหนึ่ง ต่อมาก็บ่นอิดออดว่าหลังจากพี่สะใภ้คนใหม่มาช่วยดูแลเรื่องต่างๆในจวน ก็ได้กำหนดกฎระเบียบยิบย่อยมากมาย แล้วก็บ่นว่าชีวิตของนางยากลำบากเพียงใด หมิงฐานเอาแต่คิดอยากจะสืบถามเรื่องสำคัญจากไปหมินมินทว่าในวันเทศกาลสร้างหยวนนี้ บนถนนหนทางมีรถม้าขวักไขว่จอแจ เสียงดังเอะอะมั่งเทิงยิ่ง ไม่สะดวกจะพูดคุยสักเท่าไหร่ นางจึงจำต้องอดทนข่มกลั้นเอาไว้ รอให้ถึงหอทิงอุยแล้วค่อยสอบถามอย่างละเอียด หอทิงอุยเป็นโรงน้ำชาที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองหลวง น้ำชาอาหารว่างอร็ดอร่อย ทัศนียภาพริมน้ำยิ่งเป็นเลิศ ทุกคราเมื่อล่วงเข้าปลายศาสตร์ต้นวสันต์ยามสายฝนพร่างพรมโปรยปลาย บนลำน้ำมีหมอกปกคลุมบางๆ ผิวน้ำกว้างไกลสุดสายตา เมื่อได้เอนร่างพิงราวรั้ว ฟังเสียงฝนพรำ นับเป็นภาพทิวทัศน์ที่ได้รับความนิยมชมชอบจากเหล่าบัณฑิตปัญญาชนในเมืองหลวงเป็นอย่างมาก หอทิงวีอยู่ในตำแหน่งดีเลิศ เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในการนั่งชมความยิ่งใหญ่อลังการของดอกไม้ไฟอันสวยสดโชติช่วง ต่อให้เป็นผู้สูงศักดิ์หรือขุนนางคนใดก็ต้องจองล่วงหน้าหลายเดือน ถึงจะมีหวังได้ห้องพิเศษริมน้ำในคืนเทศกาลสร้างหยวนนี้ ห้องพิเศษที่ไปหมินมินจองไว้อยู่บนชั้น3 พื้นที่ไม่ได้กว้างใหญ่มาก แต่กลับประดับประดาตกแต่งได้อย่างประณีตงดงาม ตำแหน่งในการชมทิวทัศน์ก็ถือว่ายอดเยี่ยม แต่ถ้าจะพูดถึงตำแหน่งที่ดีที่สุดต้องเป็นห้องอุ่นที่อยู่ตรงกลางข้างๆห้องของพวกนาง ยามเด็กรับใช้นำทางไปหมินมินกับหมิงฐานเดินขึ้นมาชั้นบน ภายในห้องอุ่นที่อยู่ตรงกลางนั้น ได้มีคน4คนนั่งล้อมรอบโต๊ะกำลังดื่มสุราพลางสนทนาสัพเพเหระอยู่ก่อนแล้ว บุรุษที่นั่งอยู่ใกล้ประตูแต่งตัวงดงามหรูหรา ทั่วทั้งร่างล้วนมิใช่ของธรรมดาสามัญ แน่นอนว่าสิ่งที่โดดเด่นสะดุดตาที่สุดก็คือหยกขาวมันแพะที่สลักคำว่าจาง ซึ่งอยู่ตรงข้างเอวของเขาชิ้นนั้น จางคือแซ่ตระกูลเดิมของฮองเฮา คนที่พอจะรู้เรื่องของตระกูลสูงศักดิ์ในเมืองหลวง ต่างก็รู้ดีว่าผู้ที่ครอบครองหยกชิ้นนี้ มีเพียงแค่จางไหววี่ น้องชายร่วมอุทรของฮองเฮาองค์ปัจจุบันเท่านั้น ยามนี้จางไหววี่นั่งอยู่ข้างโต๊ะด้วยท่าทางสบายๆ มือจับจอกสุราเล่น พลางเอียงกายเข้าไปหาบุรุษชุดดำที่อยู่ข้างๆ พร้อมกับเอ่ยเย้าเล่นว่า ท่านอ๋อง เรื่องวุ่นวายที่งานเลี้ยงในตำหนักฉางหมิงคราวนี้มิใช่เรื่องเล็กๆเลยนะ ท่านทำร้ายน้ำใจของคุณหนูเขา ได้ยินว่านางร้องไห้สะอึกสะอื้นไปตลอดทางที่ออกจากวังเชียว บุรุษชุดดำไม่แม้แต่จะเปิดเปลือกตาขึ้น แต่กลับเป็นลู่ถิงที่นั่งอยู่ตรงข้ามเขา เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงต่ำลึก บุตรสาวของกู้จิ้นจง กู้จิ้นจงก็คือนามของเฉิงเอินโห จางไหววี่เลิกคิ้ว พยักหน้าเล็กน้อย ในตาของลู่ถิงปรากฏแววดุดันผ่านวูบหนึ่ง ประเดี๋ยวยังมีเรื่องให้นางต้องร้องไห้สะอึกสะอื้นอีก ครั้นแล้วก็ยกจอกสุราขึ้นดื่มจนหมดทันที เมื่อเทียบกับการแต่งตัวฉูดฉาดหรูหราของจางไหววี่และไอดุดันที่แผ่ซ่านของลู่ถิงแล้ว ซูจิ่งหรานในชุดผ้าดิ้นปักลายเมคาสีขาวนวลกลับดูมีความสุภาพภูมิฐาน ราวกับชายหนุ่มรูปงาม ผู้สูงส่งท่ามกลางโลกล่า อันโกลาหลวุ่นวายมากกว่า ซูจิ่งหรานหมุนแหวนหนาวในมือไปมา ต่อมาก็ส่ายศีรษะพลางเอ่ยพร้อมรอยยิ้มว่า จริงๆแล้วการฉีกหน้าผู้อื่นเป็นเรื่องเล็ก เพียงแต่พฤติกรรมเช่นนี้ เกรงว่าไม่ถึงวันพรุ่งนี้ ข่าวลือที่ว่าติ้งเป่ยอ๋องโอหังวางโตไม่เห็นผู้อื่นอยู่ในสายตา คงจะแพร่กระจายไปทั่วทุกตอกซอกซอย ให้ทุกคนล่วงรู้กันหมด พอถึงตอนนั้นหากอยากจะหาคู่ครองดีๆขึ้นมา เกรงว่าคุณหนูในเมืองหลวงคง วาจานี้ยังไม่ทันสิ้น ด้านนอกก็มีเสียงแอดดังขึ้นเบาๆ เสียงแว่วๆของเด็กรับใช้ก็ดังตามขึ้นมาเช่นกันว่า คุณหนูทั้งสองท่าน เชิญด้านในขอรับ ดูเหมือนจะมีคนเข้ามาที่ห้องพิเศษข้างๆ ซูจิ่งหรานหยุดคำพูด คนอื่นๆเองก็นิ่งเงียบ ไม่ส่งเสียงออกมาอีกอย่างรู้กัน อาถาน รีบนั่งสิ ข้าได้บอกให้พวกเขาเตรียมชากับอาหารว่างเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว มีแต่ของที่เจ้าชอบกินทั้งนั้นเลย อ้อ จริงสิ เมื่อครู่นี้พูดถึงเรื่องใดแล้วนะ ไปหมินหมิ่นเป็นคนช่างพูด นางพูดมาตลอดทางไม่ยอมหยุด พูดตั้งแต่เรื่องน่ากลัดกลุ้มในจวนตนเอง ยาวรวดไปจนถึงเรื่องงานเลี้ยงในอุทยานยงหยวน งานเลี้ยง ใช่ เรื่องงานเลี้ยงในวัง สาวใช้ในจวนพวกเจ้านี่ก็ปากเปราะจริงๆเสิ่นฮวานะหรือ จะไต่เต้าเข้าจวนติ้งเป่ยอ๋องได้ ถึงเสิ่นอี้พี่ชายของนางจะได้รับความไว้วางใจจากติ้งเป่ยอ๋อง แต่ก็ใช่ว่าไว้ใจผู้ใต้บังคับบัญชา แล้วจะแต่งน้องสาวของผู้ใต้บังคับบัญชา เข้าจวนเป็นชายาได้กระมัง ขนาดกู้จิ๋วเหรายังถูกฉีกหน้ากลางงานเลย พูดถึงเรื่องนี้แล้ว กู้จิ๋วเหรานี่ก็ช่างกล้าจริงๆ ฮ่องเต้กับฮองเฮาก็ประทับอยู่ด้วย ไม่เพียงกล้าพูดโพล่งชื่นชมออกมา ยังจะบรรเลงเพลงต่อหน้าทุกคนอีก คิดอย่างไรของนางกันแน่ กู้จิ่วเหราทำตัวใจกล้าบ้าบิ่นไปหน่อยก็จริง แต่ติ้งเป่ยอ๋องผู้นั้นก็ออกจะอวดดีไร้มารยาทเกินไปเหมือนกัน ยามอยู่กับไปหมินมิน หมิงฐานมักจะทำตัวผ่อนคลายสบายใจ กลอบกับมีลี่เออเฝ้าระวังอยู่ข้างนอก นางเอามือเท้าแก้ม เอ่ยต่อว่าต่อขานอย่างไม่มีความระแวดระวัง พวกดีแต่ใช้กำลัง ล้วนแต่โอหังหยาบกระด้าง ข้าว่าเขาคงจะไม่ใช่คนจิตใจดีอันใดหรอก จางไหวอี้ ลู่ถิง และซูจิงร้าน ไร้คำพูดเอื้อนเอ่ยโดยพร้อมเพรียงกัน คนดีแต่ใช้กำลังโอหังหยาบกระด้างเอง ก็ชะงักนิ่งไปเช่นกัน ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ